สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะพาหาเกมยันเดเระ ที่มันชื่อว่าเกมทดสอบชิม ซิมหรือเปล่าไม่รู้ เราก็ไม่ค่อยอ่านภาษาอังกฤษออกนะ เราก็กดลงไปที่ค้นหา ตอนนั้นเราก็จะลองพิมพ์เองดู พอเรากดไปเราก็ ในนี้มันเผื่อจะมีก็ได้นะ เราลองกดไปที่อันแรกใช่ปะ มันก็จะเป็นยันเดเระแบบนี้เลยนะ ก็มีหลายแบบ บางอันก็ไม่มีใครเล่นนะคะ นี่ อันนี้ก็คือ เกมยันเดเระอันนี้ ทุกคนเล่นเยอะ เนี่ยเราจะสามารถกำจัดคนได้ เนี่ยทุกคนจะเอาอะไรก็ได้แต่เราหยิบอันนี้ไม่ได้ จะเอา เดี๋ยวเราก็จะเพิ่ม อันนี้อ่านว่าอะไรไม่รู้ ไม่ใช่ซูเปอร์จิตขึ้นนะ แต่คล้ายๆกันแหละ คนมันไม่ตกใจ เดี๋ยวเราให้คนมานะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปจาก ถ้าเป็นบั๊กแบบนี้นะทุกคนก็รอ ถ้าเป็นแบบนี้ เกือบเริ่มวันใหม่เลยจ้า เราก็จะมาสอนแค่นี้นะคะ ถ้าใครที่ไม่รู้ว่ากดตรงไหนกดคำว่าบั๊กนะคะ บ๊ายบาย